สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำนายดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ การทำนายดวงของชาวราศีกรกฎนี้นะคะ เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้น เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรานะคะ ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ยังต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพของดาวเสาร์เลยนะคะ 2 ปีนับจากนี้ไปเลยนะคะ จนถึงปี 66 ประมาณกลางปี รวม 2 ปีครึ่งนะคะ ก็จะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่ามีแต่เรื่องเครียด เรื่องทุกข์ยาก บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ สุขภาพอาจจะทรุดโทรม เสื่อมโทรมได้ง่าย ช่วงนี้ยังไงก็อย่าหักโหมนะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีกรกฎจะได้เจอของใหม่ๆ ใครที่กำลังอยากเข้าสังคมนะคะ ก็จะได้เจอคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะดีมากเลยนะคะ ก็จะเจอคนดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิต ใครที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือจะถือว่าจะดีมากเลยนะคะ ถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็จะเรียกว่าจะเหนื่อย2เด้งเลยนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วง2ปีนี้เนี่ยจะดีมาก เรียกได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่ดี หากจะเริ่มต้นคบกับใคร งานใหม่ๆก็ดี ดวงเสริม ทำได้ดีทั้งนั้นนะคะ ที่เด่นๆก็จะเป็นเรื่องงาน จะทำอะไรเนี่ย ทำใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยคือได้หมด แต่ว่าให้ระวังเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนแค่นั้นนะคะ ในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์ เดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องมีการใช้เงินแบบอย่างร้อนแรงเลยนะคะ เรียกได้ว่าเงินเข้าออกอย่างรวดเร็วไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ เวลาการเงินมันร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าใช้เงินแบบลืมตัวเลยนะคะ แต่พอหลังจาก 13 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเป็นต้นไปนะคะ ดาวการเงินก็จะไปตกดาวมรณะอีก เรียกได้ว่าการเงินก็มีโอกาสเนี่ยเสียหายไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมเลยนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎยิ่งใช้จ่ายเยอะเยอะเข้าไปอีกนะคะ แก้เคล็ดได้โดยการไปทำบุญถวายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟ น้ำมันตะเกียง ก็คือให้เราใช้เงินไปกับสิ่งดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ พอหลัง 13 กุมภาไปนะคะ ให้ใช้เคล็ดลับด้วยการใช้เงินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หลัง 13 กุมภาไปถึง 15 มีนาการเงินก็จะไปตกตำแหน่งมรณะ เงินก็จะรั่วไหล ก็ให้เราแก้เคล็ดด้วยการใช้เงินไปกับเรื่องการดูแลสุขภาพ ซื้อของไปกับเรื่องสุขภาพ หรือว่าหาหมอตรวจสุขภาพ หรือจะเป็นการบริจาคเลือดก็ได้นะคะ ทางด้านคู่ครองนะคะ ก็จะมีทั้งดีและร้ายนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับเราได้ ไม่ได้ดังใจเรา ไม่ถูกใจ วุ่นวายกับเราได้เยอะเลยนะคะ สำหรับอันนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะ ที่ยังไม่มีคู่ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเจอคนใหม่ๆเลยนะคะ หลัง 24 กุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ พบคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่า เรียกได้ว่ามาอย่างรวดเร็วเลย ถ้าดวงคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะได้ผู้ชายที่กวนๆฮาๆหน่อยนะคะ หรือแบบซ่าๆนักเลงหน่อยก็จะเหมาะนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะได้ผู้หญิงแบบโก๊ะๆซุ่มซ่ามหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่กำลังมีโชคด้วยนะคะ ให้รอจังหวะนิดนึง ส่วนทางด้านเรื่องการงานนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เรียกว่าดวงการงานเนี่ยแข็งแรง มั่นคงก้าวหน้า ใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าทำอะไรด้วยตัวเอง งานฟรีแลนซ์ต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้าเลยนะคะ เพราะดาวอังคารทำหน้าที่อย่างมีกำลัง ขยันขันแข็ง ก็จะได้รับความก้าวหน้าเป็นอย่างดี ส่วนคนที่ทำงานประจำก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในการทำนายดวงเป็นเพียงการทำนายภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ